สองตัวพอหรือมั้ง เนี่ยสำนีแหละเรียกวิ่ง
อืมแล้วก็จับคู่ คู่ที่ลุงเขียนไว้ตรงนู้นนะครับมาจับคู่ตรงนี้เลยนะ วิ่งเก้ากับห้านะครับ เดี๋ยวจับคู่นะครับ
เลือกคู่
บนล่างก่อน
เลือกคู่หลัง
ล่างคือ
หลังมันมี ตัวเด่นมันมีหากับศูนย์บ่
อืม
ตัวเด่นมัน หากับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ห้าสองห้าสาม
ส่วนบนนะลุง บน
<coughs> บน นี่ไปที่เก้า เก้าหก เก้าสาม
บนให้ติดเก้านะครับ
เก้าศูนย์ เก้าแปด ตัวหนึ่งเก้าเก้า ตัวหกคู่
อืมชอบตัวไหนลุงชอบตัวไหนครับ เดี๋ยวลุงชอบตัวไหนลุงวงให้หน่อย ที่ลุงชอบนะครับ อ๋อปากกาแดงก็ได้นะลุงนะไม่ค่อยชัดนะครับ จะจับที่สำหรับลุงชอบเนาะหรือว่าใครชอบต่างจากลุงใจนะครับ ก็ไปจับเอาจากที่แกให้หกคู่ก็ได้นะ
อืม
แต่ให้ติดเก้ากับห้านะครับบนนะครับอืม ส่วนที่ลุงชอบเนี่ยมันต้องมีเก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าสามนะครับ อ่า
ไป สามคู่สี่คู่
อ่า ชอบเนาะ ไหนบนไหนล่างครับลุงหรือว่าไปบนล่างได้ครับ
ไปบนหลังหน่อยนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับเดินไปที่เก้านะครับอีกสูตรหนึ่งนะ
อืม ครับ อืม
สูตรที่หนึ่ง สูตรหนึ่งมันจะเด่นไปที่เก้านะครับ
ที่เก้า
หก ศูนย์ สาม โอ้บ่ออกเลย
เอาน้ำเงินเหมือนเดิมครับแล้วค่อยขีดเส้นใต้แดงเฉย
มันไม่ออกเนาะ เน้นไปที่เก่านะครับ มันจะได้สามมันจะได้หกนะอ่ะ จังไรนะครับ ตัวเด่นก็คือเก่านะครับตัวเด่นมาที่เก่าเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งนะครับ ลดแต้มหนึ่งนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ ตัวเด่นนะครับเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับ ถ้าเบิ้ลมันก็สิมีเก่าๆนะ แต่ว่างวดนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก และเก้าแปด สูตรนี้นะครับมันจะอยู่นี่นะครับ สูตรตัวนี้ ตัวเด่นมันจะ ตัวเด่นมัน เด่นไปที่เก้า เด่นเก้า จับคู่แล้วนะครับมันจะได้ ถ้าเป็นเบิ้ล ถ้าเป็นเบิ้ล มีรุ่น ปากกาก็บ่อยากออกนะ <laughs> ข้าวหมดหมด นะครับวิ่งนะครับ วิ่งไปที่เก้ากับห้าครับ วิ่งที่เก้ากับห้านะ <coughs> บน ผมให้เก้าหกเก้าศูนย์นะครับเก้าห้านะครับ เก้าสามเก้าแปดเก้าเก้านะครับ ถ้าเบิ้ลอาจจะมาเก้าเก้า ส่วนล่างนะครับ ตัวเด่นมันก็มีหากับศูนย์นะครับ ก็มีหาศูนย์หาสองหาสามหาห้านะครับ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่นะครับ
อืม
ไปสี่คู่ข้างบนก็ไปหกคู่ ล่าง
ให้ลุงอธิบายฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ล่างนี่เน้นห้าสามเม็ดเดียวเลยบ่
อย่าไหม
<laughs> ไม่แน่ครับชอบตัวเดียวเลยล่างนะครับปิดล่างอีกโอ้ยเนาะ
เรียนไปที่เก้าศูนย์ เก้าสาม จุดเก้าเก้า สามคู่ นะครับ มีสองมีสามมีห้านะครับ สูตรที่สองนี่นะครับก็มี มีห้า มีศูนย์นะครับ มีห้ามีศูนย์มีสองมีสามนะครับ
ครับ
ส่วนสูตรที่สามนะครับ
อืม
เรียนไปที่ศูนย์สามตัวนี่นะครับ
โอ้โหครับ
ก็มีห้านะครับมีหกมีเจ็ดมีแปด
อ่า
นะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่นะครับ จับคู่นะครับ
อีกหน้าหนึ่งก็ได้ครับลุงใจ